สวัสดีครับในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสร้าง ตัวอุกกาบาตที่เคลื่อนที่ โดยที่ทำการ inherit มาจาก class projectile เรียบร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ในตอนนี้เนี่ยเมื่อยิงกระสุนไปเนี่ยจะยังไม่สามารถทำลายเจ้าอุกกาบาตได้ เพราะฉะนั้นในคลิปต่อไปนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนต่อเนื่องที่จะทำให้เราสามารถทำลายอุกกาบาตได้ โดยที่เราใช้วิธีการ ยิงกระสุนปืนไปที่อุกกาบาตนะครับ เมื่อวัตถุทั้งสองชิ้นชนกันเนี่ย ก็เราจะสั่งให้ เลือดของตัวอุกกาบาตเนี่ยลดลง ตามค่า damage ของ projectile และเมื่อใดก็ตามที่ HP ของตัว อุกกาบาตกลายเป็นศูนย์เราก็จะสั่งทำลายตัวอุกกาบาตทิ้งไป และเราก็ใช้หลักการเดียวกันนี้เมื่ออุกกาบาตมาชนกับตัวยาน player ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะเดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการ แก้ไขโค้ดในส่วนของ class projectile กัน หลักการก็คือ เราจะต้องเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับที่มันจะทำงานก็ต่อเมื่อ collider 2 ชิ้นเกิดการชนกันเกิดขึ้น ซึ่งโชคดีว่าใน Unity เนี่ยเขามีฟังก์ชันลักษณะนี้เอาไว้ให้ใช้แล้ว นะครับ ซึ่งก็คือ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า onTriggerEnter รับพารามิเตอร์ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เป็นชนิด collider ทีนี้ลองกด Command งองูขึ้นมาดูนะครับ เพื่อดูเอกสารประกอบ นะผลลัพธ์ที่ได้ ก็คือจะมีรายชื่อ ของฟังก์ชันหรือคลาสนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูใน Collider จะเห็นว่าฟังก์ชัน onTriggerCollider เนี่ยจะถูก เรียกขึ้นมาเมื่อมี Collider 2 ตัวเนี่ย เข้าสู่กระบวนการ trigger ด้วยกัน นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเมื่อเริ่มต้นชนกันฟังก์ชัน onTriggerEnter เนี่ยจะถูกเรียกขึ้นมา โดยที่ พารามิเตอร์ที่มันจะส่งมาให้เนี่ยก็คือเป็นวัตถุของคู่กรณีที่เป็นตัวที่เข้ามาชนกับ เจ้าobject ที่เป็นเจ้าของสคริปต์นะครับ ง่ายคือ อย่างในคลาสนี้เจ้า other เนี่ยก็คือเป็น collider ใดๆก็ตามที่เข้ามาชนกับคลาส projectile นั่นเอง นะ แต่ทีนี้เนี่ย เรายังไม่สามารถระบุได้ว่า collider ที่เข้ามาชนนั้นเป็น object ชนิดไหน ครับดังนั้นเนี่ยเราต้องหากลวิธีใน การจำแนกแยกแยะชนิดของ Object ออกมา ซึ่งใน Unity เองเนี่ยก็ช่วยอำนวยความสะดวกเราในเรื่องนี้เอาไว้นะครับ ก็คือทุกๆ Object เนี่ยมันจะมี Member ที่เรียกว่า Tag ที่เราสามารถที่จะกำหนด หรือ พูดง่ายคือเหมือนกันเป็นการ แปะ ชื่อเอาไว้นะว่า Object นั้นเป็นชนิดไหนได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราลองกลับมาที่ Unity แล้วเลือกที่ Object Asteroid จากนั้นภายใต้ชื่อ Object Asteroid ตรงหน้า Inspector นะครับ จะเห็นคำว่า tag อยู่ภายใต้ชื่อ Object ณตอนนี้เนี่ยมันถูกตั้งไว้เป็น untag ก็คือยังไม่มีการใส่ชื่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้เราลองคลิกเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะมีรายชื่อที่เป็น preset มาให้อยู่แล้ว อาทิเช่น respawn finish Peter only main camera player นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นชื่อที่ตั้งเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะเดี๋ยวเราทำการเพิ่มแท็กเข้าไปใหม่ เพื่อจำแนกกลุ่มของวัตถุนะฮะ ซึ่งแท็กที่เราจะเพิ่มเข้าไปณจุดนี้เนี่ย จะเอาไว้ใช้สำหรับทำการระบุว่าวัตถุที่แปะติดแท็กนี้ จะเป็นวัตถุที่สามารถถูกชนได้โดยกระสุนแล้ว เมื่อชนกับกระสุนแล้วจะต้องเกิดเอฟเฟกต์บางอย่างเกิดขึ้น เกิดผลบางอย่างตามมานะฮะซึ่งก็คงจะต้องเป็นพวกอุปสรรคทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มแท็กที่ชื่อว่า obstacle เข้าไป โดยการกดปุ่มบวกนะครับ แล้วตั้งชื่อว่า obstacle หลังจากนี้ไปก็คือวัตถุในเกมใดๆก็ตามนะครับ ที่มันเป็นอุปสรรคสิ่งกีดขวางที่เราสามารถทำลายได้ด้วยกระสุนปืนเนี่ย เราก็ใช้ทำการแปะติดมันเอาไว้ด้วยแท็กแท็กนี้นั่นเองนะฮะมันเมื่อ add tag เสร็จแล้วก็กลับมาที่ asteroid อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลือกแท็ก เพิ่มแท็กเข้าไปเป็น obstacle ทีนี้เจ้า asteroid ก็จะมีป้ายแปะติดแหละว่ามันเป็นกลุ่มประเภทสิ่งกีดขวางที่สามารถจะทำลายได้นะครับ จากนั้นกลับไปที่โค้ดโปรแกรมทำการเขียนโค้ดเช็คว่าไอ้เจ้า object collider ที่เป็น other ของเราเนี่ยมันคือใครนะครับ ก็เขียน if other tag มีค่าเท่ากับ obstacle หรือเปล่า ทีนี้ก็สามารถจำแนกได้แล้วนะครับว่าไอ้เจ้าวัตถุที่มาชนเนี่ยเป็น obstacle ไหม ถ้าเป็น obstacle ก็ค่อยมาทำกระบวนการ process อื่นๆต่อไปนะครับ ซึ่งอันดับถัดไปเนี่ยก็คงจะต้องทำการนำเลือดของตัวอุกกาบาตมาทำการเปรียบเทียบนะครับว่าจะกระสุนปืนที่เรายิงไปเนี่ยมันมีความแรงมากพอที่จะทำลายอุกกาบาตหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องย้อนกลับไปที่โค้ดโปรแกรมส่วนที่เป็นอุกกาบาตกันสักก่อน เปิดโค้ดอุกกาบาตขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าณตอนนี้เนี่ยเจ้าอุกกาบาตของเราเนี่ยยังไม่มี property ที่เป็น HP เลยนะใน class projectile ที่เป็น class แม่เองก็ไม่มีเหมือนกัน เพราะนั้นเราต้องเพิ่ม property HP เข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเขียนแบบย่อ ให้มันสร้าง method get กับ set ให้อัตโนมัตินะครับ โอเค จากนั้นใน method start เราจะกำหนดค่า HP เริ่มต้นให้กับตัวอุกกาบาตของเราสัก 20 จากนั้นกลับมาที่ class projectile นะครับมาดูในส่วนของ damage ของเจ้าตัว projectile กันก่อน ในที่นี้ที่ผ่านมาเรายังไม่เคยกำหนด damage ให้กับ class projectile เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะไปกำหนดใน inspector ก็ได้นะครับหรือจะกำหนดในโค้ด ถ้าเกิดอยากจะกำหนดในโค้ดโปรแกรม ก็คืออาจจะตั้งไปที่ method start แล้วก็ตั้งค่า damage เริ่มต้นให้เป็นเท่ากับสัก 10 เพราะเราอาจจะยิง อยากให้ยิงตัวอุกกาบาตสัก2ทีก่อนที่มันจะระเบิดนะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วก็ กลับมาที่ method on trigger enter ภายใต้เงื่อนไข if ที่เราเขียนไว้ ก็ทำการลบ HP ของอุกกาบาตที่เข้ามาชนกัน ซึ่งในที่นี้อุกกาบาตของเราเนี่ยเราจะยังคงถ้า เราคงไม่สามารถเข้าถึงสมาชิก HP ของอุกกาบาตมาชนได้ เพราะณปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวแปร other เนี่ยมันเป็น collider นะครับ ดังนั้นเราต้องการแปลสภาพมันให้กลายเป็นอุกกาบาตซะก่อนนะก็คือเปลี่ยนตัวการอ้างอิง มันก็สร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่เป็น asteroid ตั้งชื่อว่าเป็น obstacle โดยที่ให้ตัวแปรตัวนี้เนี่ยอ้างอิงไปที่ object other นะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้ก็ยังไม่เพียงพอ เราต้องทำการทำ type casting จาก other เดิมที่เป็น collider ต้องให้เป็น asteroid ซะก่อน จากนั้นเราก็จะสามารถเข้าถึงตัวแปร HP ได้แหละ ต้องมีค่าเท่ากับลบ damage นี่คือส่วนของการลบ HP เราถัดมาเนี่ยเราก็คือต้อง ทำให้มั่นใจว่าเมื่อลบ HP ของอุกกาบาตไปแล้วนะครับ ต้องให้มันทำการเช็คเลือด ของตัวมัน ว่าศูนย์หรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อให้ ง่ายขึ้นต่อการทำงาน เราจะกลับไปที่ ตัว asteroid แล้วก็สร้างฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา 1 ฟังก์ชันให้เป็น public void check HP จากนั้นเขียนเงื่อนไข if HP น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ให้ทำลายตัวเอง จากนั้นกลับไปที่ projectile เพิ่มส่วนของโค้ดก็คือ obstacle dot check HP ถ้า HP มันเป็น 0 มันก็คงทำลายตัวมันเองนะครับ จากนั้น เมื่อเราชนกับวัตถุแล้วแน่นอนว่าเราต้องทำลายส่วนที่เป็นตัวกระสุนเองด้วย เพราะฉะนั้นนี้ต้องเรียกใช้ destroy this dot game object เท่านี้ โปรแกรมของเราก็น่าจะพร้อมกับการทำลาย อุกกาบาตแล้วนะครับ งั้นกลับไปที่ Unity กัน เมื่อเข้ามาใน Unity ครับ ปรากฏว่ามี error เกิดขึ้น นะฮะก็คือว่า แจ้งว่า ไม่สามารถที่จะแปลง type collider ไปเป็น asteroid ได้คือตรงนี้ผมลืมนะครับว่าจะแปลง collider ไปเป็น asteroid ตรงๆ ไม่ได้ เราจะต้องใช้วิธีการ ดึงเอา component ที่เป็น asteroid ออกมาจาก game object other ซะก่อนนะครับ เพราะนั้นก็ เรียกใช้ dot get component asteroid แล้วก็ save จากนั้นย้อนกลับไปที่ Unity นะครับ ทีนี้ error ก็จะหายไปละ เดี๋ยวเรา test กันนะครับ ลองเล่น โค้ดโปรแกรม และสั่งยิงหนึ่งทีสองทีแต่ว่าโค้ดใช้งานได้ ลองอีกทีนะครับ ยิง 1 2 ครั้ง โอเค การโค้ดก็ใช้งานได้ ในส่วนถัดมาเดี๋ยวเราจะ เพิ่ม เอฟเฟกต์ระเบิดกันนะครับ ทีนี้ในโปรเจกต์ Space Shooter นะครับ มันมี prefab ที่เป็น Space Effect ของการระเบิดเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือให้ไปที่โฟลเดอร์ prefab VFX แล้วก็เลือก explosion นะครับ เราจะมี วัตถุ effect ที่เรียกว่า explosion asteroid อยู่ เพราะเดี๋ยวเราจะ ทำการสร้าง instance ของเจ้า prefab ตัวนี้ขึ้นมา เมื่อ อุกกาบาตถูกทำลายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกลับไปที่โค้ด อุกกาบาต asteroid ของเรา ทำการประกาศตัวแปรที่จะอ้างอิงถึงเจ้า prefab เมื่อสักครู่ก็คือ public game object explosion จากนั้น เราจะเรียกใช้ prefab เมื่อ HP ของตัว object เหลือ0นะครับ ช่วงก่อนที่จะ ทำลายอุกกาบาต เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปที่ส่วนของ method check HP เสร็จแล้วเรียกใช้ method instantiate วัตถุที่เราจะสร้างขึ้นในที่นี้ก็คือ explosion นะครับ จากนั้น ค่าตำแหน่ง position และ quaternion ก็คือให้นำมาจาก transform position แล้วก็ transform rotation จากนั้นย้อนกลับไปที่ Unity นะครับ เลือก asteroid จากนั้นทำการลาก prefab explosion asteroid ไปที่ตัวแปร explosion จากนั้นลอง test script ก็จะเห็นว่าเมื่อยิงไป 2 ครั้งนะครับ ก็จะทำให้ตัวอุกกาบาตระเบิด แล้วก็มี Effect Explosion เกิดขึ้น ทีนี้จะติดปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งก็คือว่าที่บริเวณ hierarchy นะครับ จะเห็นว่าเมื่อมีการ instantiate ตัว explosion ขึ้นมาเนี่ย จะมี instance ของ explosion เกิดขึ้นทิ้งไว้ ถึงแม้ว่าจะถูกทำลายทิ้งไปแล้วก็ตาม กรณีนี้จะเกิดเป็นปัญหาขึ้น ถ้าเกิดว่าวัตถุมันถูกทำลายไปเรื่อยๆ แล้วก็มี effect explosion เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกันกับตอนที่เรา spawn กระสุนออกมา นั้นเราต้องไปทำการกำหนดอายุขัยของเจ้า explosion ซะก่อน กลับไปที่ script asteroid นะครับ เราต้องการที่จะทำลายเจ้าตัว object ที่ถูก instantiate ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีตัวอ้างอิงถึงมันก่อน ก็คือประกาศเป็นตัวแปร object ตั้งชื่อว่า clone เท่ากับ instantiate นะครับ จากนั้นเรียกทำการทำลาย destroy ซึ่งโชคดีว่าเจ้าฟังก์ชัน destroy ใน Unity เนี่ย มันมีออปชันพิเศษให้กับเราด้วยนะครับ ก็คือเรานอกจากว่าจะส่งตัว Object ไปทำลายแล้วเนี่ย สามารถกำหนดช่วงระยะเวลาได้ด้วยว่าจะให้ใช้เวลาผ่านไปกี่วินาทีนะครับ ถึงจะทำลายเจ้าตัวโคลน ซึ่งในที่นี้เราก็ใส่เป็น 1.0 วินาทีก็ได้ ทางนี้ก็หมายความว่า เจ้าตัวโคลนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยจะถูกทำลาย หลังจากเวลาผ่านไป 1 วินาทีตั้งแต่หลังจากที่มันสร้างขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ instantiate นี้ขึ้นมานั่นเองดังนั้นเดี๋ยวเราไป test โปรแกรมกัน ย้อนกลับมาที่ Unity นะครับ สั่ง test run สังเกตดูนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป 1 วินาที ตัว instant ของ explosion นะครับ ก็ถูกลบทิ้งออกไป โอเคเราถัดมาเนี่ยก็เป็นส่วนของ player บ้างนะครับ ว่าเวลาที่ถูกชนด้วยอุกกาบาตแล้วเนี่ยก็ควรที่ต้องให้เลือดลดนะซึ่งในครั้งนี้เราคงจะตั้งให้ตัว player มีเลือดน้อยๆก่อนเนาะเวลา test ถูกอุกกาบาตชนจะได้ชนลองทดลองชนแบบทีเดียวตายไปเลยนะครับนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราแล้วนะว่าเวลาที่ตรวจสอบการชนเนี่ยจะตรวจสอบที่ส่วนไหนดีนะครับอาทิเช่นว่าจะให้โค้ดที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบในการชนเนี่ยอยู่ที่ตัว player นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะเปิดโค้ด player ขึ้นมา เพิ่มโค้ด on trigger enter collider other จากนั้นทำการเช็คว่าเจ้า other เป็น obstacle หรือเปล่า ถ้าเป็น obstacle ก็ให้ทำการ get component asteroid ออกมา เก็บเป็นตัวแปร obstacle นั่นคือต้องทำการ cast type ตัวแปร other ให้เป็น asteroid จากนั้นเอา damage ของ obstacle ไปลบออกจาก HP เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตั้งค่าเริ่มต้นให้กับ asteroid ก่อน ก็อาจจะไปแก้ในโค้ดอย่างนี้ damage เท่ากับ 10 ดูก่อนละกัน แค่ 10 พอ ในส่วนของ player เองก็ต้องกำหนด HP เริ่มต้นให้เช่นเดียวกันนะครับงั้นก็ที่ start ให้ HP เนี่ยเท่ากับ 10 เท่ากันเพื่อให้ทดสอบดูว่าชนทีเดียวแล้วตายไปเลย จากนั้นทำการเช็คว่า HP เนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับ 0 หรือไม่ ก็คือถ้า HP น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ก็ให้ destroy this dot game object ตรงส่วนของ other นี่ลืมอีกแล้วนะครับ ว่าต้องเป็น other dot get component asteroid จากนั้นไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามนะครับ ถ้าวัตถุที่เป็นอุกกาบาตมาชนกับตัวยานของเราแล้วก็อาจจะอยากให้ตัววัตถุนั้นนะมันระเบิดไปพร้อมๆกันด้วยเลย อาจใช้วิธีเป็นให้ obstacle dot hp เท่ากับ 0 ไปเลย แล้วก็เรียกใช้ obstacle dot check HP นะฮะเพื่อให้มันทำลายตัวเองนะฮะ อันนี้ก็ได้สั้นๆนะครับ แล้วก็เราก็ควรที่ต้องมาเพิ่มระเบิด explosion ในส่วนของตัว player ด้วยเวลาที่ถูกทำลายนะครับ จากนั้นก็ก่อนที่จะทำลายก็ใช้เป็น object clone เท่ากับ instantiate explosion transform dot position แล้วก็ transform dot rotation จากนั้นก็ destroy ในส่วนของ clone แล้วก็กำหนดเวลานะครับ 1 วินาที เสร็จแล้วก็เพิ่มสมาชิกลงไป Game Object Explosion นะครับ เซฟ จากนั้นก็ ใส่เอฟเฟกต์ให้กับ Player สักนิดหนึ่งนะครับ คลิกที่ Player แล้วก็ Explosion ให้เลือก Explosion Player ทีนี้ก็ลอง ทดลองรันโปรแกรม ทีนี้ก็สามารถ ทำลายอุกกาบาตและให้อุกกาบาต มาชนตัวเราได้แล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะไปคลิปถัดไปก็คือเราจะต้อง ในอนาคตเนี่ยเราต้องทำการสร้าง ตัวอุกกาบาตเพิ่มขึ้นอีกมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราจะเก็บ asteroid เนี่ยไว้เป็น prefab ก่อนเพราะฉะนั้นก็ เอาลากเอา asteroid นะครับไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ prefab จากนั้นก็ ลบทิ้งนะครับ โอเค ในคลิปหน้าเราจะมาสร้างตัวเกม controller แล้วก็ spawn ตัว อุกกาบาตกัน